สุภาพสตรี สุภาพสตรี สุภาพสตรีดำเนินราชบุรีหรือใกล้เคียง ใครคิดว่าร่อนดีกว่าอีเมรอนขึ้นมาเลย
มีไหมคะ
ขอโชว์เอวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวนะคุยก่อนเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น อ่ะขึ้นมา แป๊บนึงนะใจเย็นนะเด็กขอเป็นคนโต อ่ะเชิญครับ เชิญฮะ ไม่ทราบว่ากระเทยดำเนินราชบุรีมีไหมคะ
มีไหมคะ
กระเทยดำเนินราชบุรีมีไหมคะ โอเค และขอสวัสดีนะครับพี่น้อง ชาวดำเนินสะดวกราชบุรีวัดนักบุญอันตนอย่างเป็นทางการสวัสดีครับผม
พี่สาวของว้าวว้าวว้าว
เจ๊ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรกลิ่นเหมือนเบียร์ลีโอเลย โอเค อ่ะเดินหน้ามาหน่อยครับผมเดินหน้ามา เดินหน้ามาโอเค และนี่คือมิสแกรนด์จากราชบุรี ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ้ยค่ะ
อะไรนะคะ
ชื่อน้องนุ้ยค่ะ
น้องนุ้ย อีเจ๊กูเติมใหญ่เลยทีนี้ <laughs> น้องนุ้ยมากับใครครับ
มากับอาค่ะ
มาคุณอาชื่อน้องอะไรลูก
น้องออยค่ะ
ไอ้นะ
น้องออยค่ะ
น้องออยแม่เขียนคิ้วอย่างกับหนังตัวโกงหนังจีนใช่ไหมคุณ น้องออยอายุเท่าไหร่ลูก
22ค่ะ
22มีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
แล้วแฟนมาไหมครับ
ไม่ได้มาค่ะ
แฟนไม่ได้มา ถามตรงๆห้ามโกหกล่าสุดกับแฟนเมื่อไหร่ครับ ล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ไม่มีค่ะ
อะไรนะ
ไม่มีค่ะ
ทำไมอยู่ด้วยกันนอนจับมือไง ล่าสุดเมื่อไหร่
ไม่มี
อะไรนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคือ
เป็นแฟนเฉยๆค่ะ
เป็นแฟนเฉยๆทำไมเก็บไว้เยี่ยวไงแม่คุณ ชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อพอลล่าค่ะ
พอลล่า พอลล่าอายุเท่าไหร่คะลูก
อายุ15ค่ะ
เท่าไหร่นะ
15ค่ะ
15โอเครอคุยกับสมรักเลยลูก เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง ชื่ออะไรลูก
ชื่อน้ำเพชรค่ะ
น้องน้ำเพชรนะครับผมอายุเท่ากันไหม
อายุเท่ากันค่ะ
15เหมือนกันโอเค ชื่ออะไรครับ
อาค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
R ค่ะ
หนูเป็นโรคลิ้นเปี้ยไงลูก แหมอา
มันเป็น accent
ชื่อน้องอ้อเหรอฮะ อายุเท่าไหร่คะ
18อุ้ย
อีบ้า อีอ้อมึงเลียใหม่นะเมื่อกี้
โอ้โห
คุณดูคุณขาอีอ้อเลียไหมค่ะ เผลอแป๊บเดียวอีอ้อเลียไหม น้องอ้อมีแฟนยังลูก
ไม่มีค่ะ โสดมาก
ไอ้นะคะ
โสด
หนูเคยโดนตบปากไหมคะลูก เออทำไมอ้อมันทำไมนะ
ตอแหล
ได้ยินไหมคะอ้อเพื่อนมึงบอกมึงกระตอแหลค่ะ หนูมีแฟนไหมคะลูก
ไม่มีค่ะ
มีแต่ผัว
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
โทษนะฮะ ผมเรียกให้มาเต้นเมลอนยายแลมรอสักครู่ครับผม
อ๋อ
ท่านใดนะครับวันนี้นะฮะอยู่จนถึงคนสุดท้าย นะครับทางเจ้าภาพเราจะแจกตุ๊กตาลาบูบูครับผม ตากล้องถึงก็กล้องล่วงฮะ ถึงก็กล้องล่วงอ่ะ เป็นไงพวกเราสนุกอย่างเดียวครับท่าน นี่ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ
อะไรนะ
นี่นาค่ะ
นีนาค่ะ นีนานีนาค่ะ แล้วคุณนีนามากับใครครับ
มากับน้าค่ะ
มากันนะรุ่นนี้ยังมีผู้ปกครองอีกเหรอเนี่ยฮะ มาจากที่ไหนฮะ
มาจากบางปลาค่ะ
บางปลาอยู่แถวไหนเอ่ย
โยมอำเภอเมืองค่ะ
อ๋ออำเภอเมือง ชื่ออะไรคะ
ชื่อจูนค่ะ
น้องจูน โอ้ชื่อคล้องกับพี่เลยน้องชื่อจูนพี่จึ๊ก จึ๊กจึ๊กจูน น้องจูนมาใครครับ
เพื่อนค่ะ
ยายแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมเดี๋ยวสภาพตูดเก็บขี้อยู่ไหมเจ๊ พรุ่งนี้นะเรียกประกันนะตูดห้อยแล้วนะ คุณจูนมีแฟนนะครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแฟน
ค่ะ
จริงไหมเนี่ยชอบผู้ชายแบบไหนไม่ต้องกลัวหรอกเดินหน้ามาชอบผู้ชายแบบไหน
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบแล้วเราชอบแบบไหนลูก
ชอบแบบพี่บอลเดี๋ยวบอกงี้สิลูก
อะไรนะ
บอกแบบพี่บอลเนี่ย perfect มากเลย
เจ๊ อย่าเชนะเจนะ
ป้าว่าพี่บอล
อ๋อ ถ้าเป็นมือคนอื่นมันยังสู้มั่งเจ๊ ชื่อเจ๊อะไร
เจ๊เอื้อง
เจ๊เอื้อง ทีละคนเลยเมรอน ทีละคน เอางี้น้ำเพชรก่อนเลยลูกเต้นทีละคนน้ำเพชรพอเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้กับพอลล่าใช่ไหมลูกพอลล่าโยนให้กับพี่ พลอยแล้วก็น้องโยนต่อๆกันไปนะเดี๋ยวยายแลมคนสุดท้ายเลย ยายแลมกูคนสุดท้ายเลย ทีละคนเชิญเมรอน เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
อาสู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้เฮ้เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เลยเฮ้ยเฮ้ย เอาสู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่ง น้ำเพชร อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ15
15ฟังนะลูก18บอกพ่อบอกแม่ทำหมันได้เลยลูก การเต้นของหนูมีอัตราเสี่ยงท้องมาก โยนให้เพื่อน โยน
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย
โยน
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เอามาต้องอย่างนี้สิเว้ย
นี่เมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดสเต็ปแล้วโยน
เมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เชิญ
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
โอ้โห
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิ
โยน
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เว้ย
เชิญคุณโจร
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
ต้องงี้สิเว้ย
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
ไหวไหวไหว
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เดี๋ยวประยุทธ์
เมลอน
ไม่ธรรมดานะยายแลม ดูตอนแรกเหมือนแม่นางจะไม่มีเรี่ยวมีแรง ดูแล้วอาจจะไม่มีอภินิหารฤทธิ์เยอะ แม่นางปล่อยสเต็ปการกระเด้าไม่ธรรมดา เอางี้ดีกว่าเคยเห็นโคโยตี้รูเสาไหม เดี๋ยวผมหาเสาให้ พี่ใหญ่วาเลนไทน์ครับ พี่ใหญ่ครับ ผมกราบเรียนเชิญพี่ใหญ่มาเป็นเสาสักนิดหนึ่งเพราะว่าผมจะเชิญเฮียสมบัติก็กระไรอยู่นะครับ พี่น้องครับอยากจะบอกว่า ในค่ำคืนนี้ พี่น้องครับ คนที่นำพวกเรามามอบความสุขไม่ว่าจะเป็นศรสุพรรณแม้กระทั่งผมนะครับปรบมือให้กับเฮียสมบัติซอก้อยและน้องแหนสักครับ นะครับผม สวัสดีครับเฮียสมบัติ
ไม่ใช่
อ๋อ พี่ใหญ่
จ๋า
เดี๋ยวพี่ใหญ่ยืนเป็นเสานิ่งๆยืนนิ่งๆเลย
นิ่งๆเลยนะ ครับผม
เดี๋ยวผมหาโคโยตี้ให้ เดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งเพราะยังเด็กอยู่ น้องมาเนี่ย เมรอนมา
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เดี๋ยวพี่บอลเดี๋ยว
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
ครับพี่
พี่บอล
ว่า
วัดนักบุญอันตนเขารับบวชไหมครับ
คุณจะทำอะไรครับ
ผมเจอน้องคนนี้มาเต้นกับผมแล้วผมอยากบวชจัง
พี่ใหญ่
ฮะ
ทำไมเขาไม่สวยตรงไหน
โอ้โหทุกตรงเลยเนี่ย อะไรนะ
ไม่สวยแต่ลีลาดี
เป็นไง เป็นไง
โอ้ย
แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงเด้าไม่มี ลุงยอดได้กล่าวเอาไว้
ลุงยอดก็กล่าวว่าเสมอได้แรงกรรมไม่มีแรงเด้าไม่มีมันของอาจารย์อะไรเนี่ย
<laughs> เอาแบบสวยๆใช่ไหม
อาจารย์
ผมจัดให้พี่
เอ้ยถูกใจ
อย่างนั้นมานี่
สวยแน่
เมรอนมา
ไม่เคยผิดหวังเฮ้ย
เนี่ย ไปได้ไป ทำไมคุณใหญ่วาเลนไทน์
ผมตกใจ
คุณตกใจเรื่องอะไรนี่ผมอุตส่าห์คัดนี่ผมอุตส่าห์เสียสละจริงๆแล้วอะเนี่ยผมต้องเสียสละให้พี่นะ
ครับ
เนี่ยผมอุตส่าห์เอาเจ๊ให้พี่แล้วผมต้องยอมไปเต้นกับน้องเขาเนี่ย
นี่อย่าบอกนะว่ารู้จักกันมาก่อน
ฮะ
เนี่ย
ใคร
นี่น้องอาจารย์เด๋อดอกสะเดาใช่ไหมเนี่ย
ไฟเสน่ห์
โอ้ย ตอนนี้แยกไม่ออกเลยระหว่างปากกับไฝอันไหนแดงกว่ากัน
ถ้าไม่เป็นเสาไอ้เน่งเน่ง ไอ้เน่งมาเป็นเสาดิ
ครับ
เดี๋ยวดูเสาดิไอ้เน่ง อยู่ไหน ไอ้เฮียมาถึงนี่เลยเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ
ไอ้เฮียเสียงใช่เลย สองคนคือใครครับ
น้องหญิงกับท่านพี่เจ้าค่ะ
อ๋อน้องหญิงท่านพี่คลื่นพลังบุญ
ใช่เจ้าค่ะ
เฮ้ยผมอยากรู้ว่าคลื่นพลังบุญนี่มันคืออะไรฮะ
ก่อนอื่นเราต้องบอกชาวดำเนินว่าเราไม่ใช่ผู้วิเศษถ้าจะรักษาต้องมีความเชื่อ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าความเชื่อเรานั้นประกอบด้วยนิวตรอนโปรตอนอิเล็กตรอน และข้าวมันไก่ตอน
อ้าวไอ้เหี้ยข้าวมันไก่ตอนก็เป็นพลังบุญ
ใช่เจ้าค่ะ
เสือกไปหลงกินข้าวขาหมูตั้งนาน ท่านครับไหนๆวันนี้มาแล้วเนี่ย ผมอยากให้ท่านเนี่ยให้พรให้กับพี่น้องที่อยู่ที่ดำเนินวัดนักบุญอันตนสักนิดหนึ่งครับ เป็นไงที่นี่มีพลังมีคลื่นเลยไหมฮะ
มีเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอเอ้ยเดี๋ยวช่วยสแกนใหญ่แลมผมหน่อย ปวดหลังไหมปวดหลังใช่ไหม
ไม่ปวดค่ะ
อ้าวไม่ปวดแม่ให้กูอีก ปวดหลังใช่ไหม
ปวด
อ้าวปวดกันทันหัน ปวดหลังเนาะเดี๋ยวช่วยสแกนหน่อยได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
สแกนนิดนึงครับผม
ปวดหลังใช่ไหม
ปวดหลังฮะ
โอเคถ้างั้นต้องมีความเชื่อก่อน
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ก็ดูแล้วดูลักษณะถ้าไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่า
พนม
ใช่ไหม
อยากหายไหม
โอเคป่ะ อ่ะหอมแก้ม โอเค
โอ้โหพลังเยอะเลยคันนี้
ป่านนี้ปีคงสั่นกระพือ ช่วยสแกนนิดนึงครับเชิญครับ
ท่านพี่ปวดหลังเจ้าค่ะไหนพูด
พูดครับ
เจ้าค่ะ
เจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือพูดตามเขาท่านพี่ปวดหลังเจ้าค่ะ
เค็มมาก
อาจารย์ครับปวดหลังครับ
อันนี้อะไรแก้มบอกเค็มเจ๊ ตรงอื่นนะโคตรเค็มเลยกินเมื่อล่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลากินบ๊วยให้นาน
อาจารย์ครับปวดหลังครับ
ปวดหลัง
อาจารย์ครับปวดหลังครับ
อาจารย์คะปวดหลังค่ะ
อาจารย์ครับปวดหลังครับ
อาจารย์คะปวดหลังค่ะ
อาจารย์ครับปวดหลังครับ
อาจารย์คะปวดหลังค่ะ
พนมมือ
พนมมือพนมมือเจ๊ ขอบคุณนะที่ร่วมปัญญาอ่อนด้วยกัน เอ้ยร่วมสนุกด้วยกัน
พี่สาวและชาวดำเนินตั้งใจรับพรนะเจ้าคะ ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะ
นะ
ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมด
สอง เจ้า มานะ
ให้ถึงสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
แปด สาธุ
อุ้ย ผมไม่เคยได้ฟังจัดๆขออีกรอบได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
น้องหญิงไม่ต้องท่านพี่คนเดียวเลย ขอท่านพี่คนเดียวเด่นๆเลยเมื่อกี้ได้ยินชัดคำเดียวเลยสาธุ เชิญครับ
ขึ้นยังไง ด้วย
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปสอยมะม่วงให้กินด้วยนะ
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ภัตตาหาร และข้าวของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเถิดสาธุ
ถวายสังฆทาน ถวายสังฆทาน
คุณไม่มีความเชื่อ
อะไรนะ
คุณไม่มีความเชื่อ
โอ้ก็ไม่น่าเชื่ออะไรเวน ยืนนิ่งๆเป็นเสา ยืนเป็นเสา มานี่น้อง เต้นยั่วน้องหญิงร้องเมลอนมา
นี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
โยกไปลอดไป
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
สอง
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
โอ้ยเฮีย มึงไม่ต้องเต้น แป๊บนึงนะแป๊บนึง ทุกท่านครับ ทุกท่านครับ ตากล้องผมขอแหวกนิดนึง ทุกท่านพี่น้องที่อยู่ดำเนิน ผมอยากให้ทุกท่าน แสดงความดีใจกับน้องชายผมเพราะตอนนี้ น้องแจ๊ดได้ทำการ จับคนร้ายไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะพี่แจ๊ดครับ ขอบคุณคนดำเนินครับ มีอะไรจะพูดไหมครับพี่แจ๊ค
ศาลายาว่าเป็นพื้นที่ที่สุดยอดแล้ว
ไอ้แจ๊คไอ้เหี้ยดำเนิน สารยาไหนของมึงกูก็บอกดำเนิน ราชบุรี
ราชบุรี ดำเนิน เป็นจังหวัด ที่เจ๋งที่สุดแล้ว แต่มีอีกดำเนินหนึ่งที่ เจ๋งกว่านี้
ดำเนินอะไร
ดำเนินคดีโดยสารวัตรแจ๊ครับ
โอ้ดีกว่าเจ้าพี่อีก
ดูกระชามาปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวโทรหา โอเค